สวัสดีครับทุกท่านใน Channel ขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนามาพบกันในวันพฤหัสบดีที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อัปเดตข่าวสารของสโมสรที่น่าสนใจนะครับ วันนี้มีประเด็นใหญ่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอองตวนกรีซมันน์กับเนย์มาร์เป็นสิ่งที่เราเคยพูดกันมาแล้วครั้งหนึ่งเป็นการคาดการณ์ของผมเองนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยสื่อหลักอย่างสกายสปอร์ตเปิดประเด็นนี้ว่าบาร์เซโลนามีโอกาสที่จะเอากรีซมันน์เนี่ยแนบในข้อเสนอเพื่อขอซื้อเนย์มาร์จากปารีสแซงต์แชร์กแมงเดี๋ยววันนี้เรามาลงลึกรายละเอียดในเรื่องนี้กันนะครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนเว็บไซต์ที่เชื่อถือได้มากที่สุดณเวลานี้ ใครที่สนใจนะครับอยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็สปอนเซอร์อีกหนึ่งเจ้านะครับ ตอนนี้ใครที่ work from home แล้วรู้สึกปวดหลังปวดเข่าปวดเอวนะครับขอแนะนำยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บผลิตด้วยสมุนไพร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หาซื้อได้ทางช่องทางออนไลน์ครับ แฟนเพจห้างขายยาจอมทอง ไลน์ แอท ซี ที เอช หนึ่งสองสาม แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง เก้าแปดสี่ หนึ่งแปดหนึ่งสอง ต่อ สาม นะครับ ฝากไว้ด้วยนะอ่ะมาลุยข่าวของเราในวันนี้กันเลยนะครับ เรื่องราวของอองตวนกรีซมันน์กับเนย์มาร์สกายสปอร์ตครับสื่อใหญ่ของอังกฤษรายงานบอกว่าบาร์เซโลนาเนี่ยนะครับหวังว่าจะเซ็นสัญญากับเนย์มาร์กลับมาร่วมทีมอีกครั้งหนึ่งโดยใช้อองตวนกรีซมันน์นะครับเป็นส่วนหนึ่งในการแลกเปลี่ยนกับเปแอสเชนะครับใช้คำว่า pass exchange นะเป็นส่วนหนึ่งในการแลกเปลี่ยนกับดีลนี้นะครับตอนนี้เนี่ย คาดการณ์กันไว้สกายสปอร์ตให้ข้อมูลบอกว่ามูลค่าของกรีซมันน์เนี่ยอยู่ที่ แปดสิบแปด ล้านปอนด์หรือ หนึ่งร้อย ล้านยูโร ส่วนมูลค่าของเนย์มาร์ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านปอนด์หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโรนะครับ เรื่องนี้จริงๆก็อย่างที่ผมบอกว่าเป็นสิ่งที่เราเคยนั่งพูดคุยกันแล้ว แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันเป็นเพียงแค่การคาดการณ์นะจากความคิดของผม ผมเคยพูดเอาไว้ว่าการที่บาร์ซ่าจะไปขายกรีซมันน์ในซัมเมอร์เนี้ยในราคาไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ล้านยูโร มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีสโมสรไหนมาซื้อ แต่ถ้าเกิดว่าแนบไปในดีลกับเนย์มาร์เนี่ยมันยังพอเป็นไปได้นะครับ ซึ่งสกายสปอร์ตก็บอกแบบนั้นจริงๆนะเขาบอกว่า หนทางที่บาร์ซ่าจะดึงเนย์มาร์กลับมาร่วมทีม โดยใช้เงินเพียวๆอย่างเดียวเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบล้านยูโรเขาบอกว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับด้วย วิกฤตจาก ไวรัสโควิด สิบเก้า มันทำให้สโมสรสูญเสียรายได้ไป มันก็เลยต้องหาวิธีโดยการใช้นักเตะเนี่ยแนบในข้อเสนอแล้วกรีซมันน์อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นนะครับสกายสปอร์ตให้ข้อมูลเพิ่มเติม เขาบอกว่าบาร์เซโลนาเนี่ยวางแผนเอาไว้แล้ว ในการปรับปรุงขุมกำลังช่วงซัมเมอร์นั่นก็คือต้องการได้ทั้งเนย์มาร์และเลาตาโร่ มาร์ติเนสของอินเตอร์มิลาน นะมาเสริมทัพทั้งสองคนเลยนะครับบาร์ซ่าต้องการทั้งสองคนเลยจากเดิมที่เรามองไว้ว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้โอกาสที่จะดึงมาทั้งสองคนแต่ว่าสกายสปอร์ตบอกว่ามันเป็นไปได้นั่นก็คือคุณจะต้องเอานักเตะภายในทีมที่คุณมีอยู่แล้วมองว่ายังไม่ดีพอแนบเอาไว้ในข้อเสนอนะครับซึ่งสกายสปอร์ตก็บอกมาไว้แบบนั้นจริงๆนะแต่เขาทิ้งท้ายเอาไว้นะครับสกายสปอร์ตทิ้งท้ายเอาไว้ ข้อมูลค่อนข้างค่อนข้างแน่นทีเดียวนะเขาบอกว่ากรีซมันน์เนี่ยยังคงเชื่อว่าตัวเองยังมีอนาคตกับบาร์เซโลนานะครับกรีซมันน์ believe he still has a future at the club ยังคงคิดว่าตัวเองยังมีอนาคตกับบาร์ซ่าเนื่องจากเนี่ยเขาได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายรูปโปรโมทเสื้อแข่งของบาร์เซโลนาในฤดูกาลหน้าที่กำลังจะเปิดตัวเร็วๆวันนี้แล้วนะแม้ว่า แม้ว่าถ้าบาร์ซ่าเซ็นสัญญาทั้งเนย์มาร์และเลาตาโร่ นะแถม ยังมีเมสซี่และซัวเรสอีกจะทำให้กรีซมันน์ตกเป็นตัวเลือกลำดับที่สี่หรือลำดับที่ห้าในแนวรุกก็ตามแต่ตัวกรีซมันน์เนี่ยก็ยังแฮปปี้ ยังโอเคกับสถานการณ์ที่เขา เป็นอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเลือกลำดับที่สี่หรือลำดับที่ห้าก็ตาม นะเขายังคงแฮปปี้กับการอยู่กับบาร์เซโลนาสกายสปอร์ตให้ข้อมูลไว้แบบนี้ นะครับซึ่ง ถ้าดูจากข้อมูลของสกายสปอร์ตแล้วเนี่ยเขาค่อนข้างทำการบ้านมาละเอียดนะครับจากที่ผมเคยนำเสนอให้ทุกท่านได้รับทราบไป detail ต่างๆอยู่ในข่าวนี้ทั้งหมดเลยมันก็เลยดูแล้วมีความเป็นไปได้ซึ่งสิ่งที่ผมกำลังจะบอกต่อไปนี้นะครับมันอาจจะให้ทำให้หลายๆคนรู้สึกว่า เราอาจจะต้องเสียกรีซมันน์ไปจริงๆในช่วงซัมเมอร์นี้หรือเปล่าเนื่องจากทาง สปอร์ตครับเว็บไซต์ของกาตาลันเองนะก็เป็นสื่อที่เรา นำเสนอกันมาตลอด นะเขาก็รายงานในแบบเดียวกันนะครับรายงานในแบบเดียวกันว่าบาร์เซโลนาเนี่ยวางแท็กติกนี่เขาใช้ว่าบาร์เซโลนา tactic to sign เลาตาโร มาร์ติเนส and เนย์มาร์บาร์ซ่าวางแท็กติกเอาไว้แล้วกลยุทธ์ของบาร์เซโลนาในการเซ็นสัญญาทั้งเลาตาโร มาร์ติเนสและเนย์มาร์นะครับเขารู้ดีเนี่ยครับสโมสรรู้ดีว่าจำเป็นจะต้องดึงสตาร์ ในแนวรุกมาเสริมทัพให้ได้นั่นก็คือเนย์มาร์และเลาตาโรนะครับสปอร์ตให้ข้อมูลในแบบเดียวกับสกายสปอร์ตเลย นะครับโดยคนที่เขียนข่าวนี้คือหลุยส์มิเกลซานผมเคยบอกแล้วว่า ข้อมูลของหลุยส์มิเกลซานค่อนข้างเชื่อถือได้นะครับเขาก็ ให้ detail รายละเอียดไว้ว่า บาร์เซโลนากำลังหาวิถีทางในการเซ็นสัญญากับทั้งสองคนมาร่วมทีมให้ได้และ นะการจะทำแบบนั้นได้เนี่ยก็คือการแนบข้อเสนอเอานักเตะ อย่างเนี่ยครับ ดูประโยคนี้นะ ย่อหน้านี้ครับ การจะเซ็นสัญญากับทั้งเนย์มาร์และเลาตาโร่ นะครับบาร์เซโลนาเนี่ยอาจจะต้องเสนอกรีซมันน์ เดมเบเล่คูตินโญ่เซเมโดอุมติตี้ เอาไว้เป็นส่วนหนึ่ง นะ ในดีลดังกล่าวด้วย สปอร์ตรายงานแบบเดียวกันเลยแล้วถ้าดูจากรายชื่อ นะครับที่เขาว่ามาทั้งหมดเนี่ยกรีซมันน์เดมเบเล่คูตินโญ่เซเมโดอุมติตี้คนที่มีโอกาสเป็นไปได้เดมเบเล่ผมขออนุญาตตัดออกไปก่อนเลยผมเคยรายงานหลายครั้งแล้วว่าบาร์ซ่าไม่ได้มีความคิดที่จะปล่อยนักเตะออกไปนะครับ คูตินโญ่อันนี้เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าบาร์ซ่าพร้อมที่จะปล่อย เซเมโดอุมติตี้นี่ก็เป็นอีกสองคน นะครับและตัวละครสุดล่าสุดก็คือกรีซมันน์ที่โผล่เข้ามานะทั้งสปอร์ตและสกายสปอร์ตสื่ออังกฤษเจ้าใหญ่และสื่อสเปนแหล่งข่าวใกล้ชิดสโมสรรายงานแบบเดียวกันว่ากรีซมันน์มีสิทธิ์จะเป็นส่วนหนึ่งในดีลครั้งนี้ด้วย ประกอบกับบทสัมภาษณ์ของโจเซฟมาเรียบาโตเมลประธานสโมสรก่อนหน้านี้นะครับที่เขาเคยออกมาให้สัมภาษณ์กับสปอร์ต เขาบอกว่า เขายังคงมั่นใจว่าบาร์เซโลนาเนี่ยจะสามารถเซ็นสัญญากับผู้เล่น big name ได้ นะ นักเตะชื่อดังได้ในช่วงซัมเมอร์โดยมีเนย์มาร์กับเลาตาโร่เนี่ยเชื่อมโยง นะครับแล้วหนึ่งในประโยคที่ บาโตเมลพูดออกมาก็คือประโยคนี้ครับ นะ ประโยคนี้ เอ่อเดี๋ยวขออนุญาตปิดวิดีโอแป๊บหนึ่งนะครับ นะคือประโยคนี้นะครับที่บาโตเมลพูด นะเขาบอกว่า เราเนี่ยอาจจะไม่ได้มีเงินให้ใช้จ่ายเสริมทัพมากนักในฤดูกาลนี้เพราะว่าผลกระทบที่เกิดจาก ไวรัสโควิด สิบเก้า แต่นะแต่ผมคาดการได้ว่าเราจะได้เห็นการเซ็นสัญญากับนักเตะชื่อดังแน่นอนนะแต่อาจจะต้องเป็นการเนี่ยครับ นะ We are going to see a lot more player exchange deal เราอาจจะได้เห็นการ นะแลกเปลี่ยนผู้เล่นมากยิ่งขึ้น อันนี้คือสิ่งที่บาโตเมลพูดออกมาเอง ดังนั้นทุกอย่างมันสอดคล้องกันไปหมดนะครับบาร์ซ่ามีโอกาสจะแนบนักเตะ เข้าไปในดีลเพื่อให้เป้าหมายหลัก บรรลุ นั่นก็คือการเซ็นสัญญากับทั้งสองคนนี้ นะครับสปอร์ตทำผลโหวต นะว่าแฟนๆบาร์เซโลนาที่กาตาลันที่สเปนเนี่ย เขาอยากให้บาร์ซ่าเซ็นแบบไหนมากกว่ากันซึ่งปรากฏว่า ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของผลโหวต นะ คิดเป็นทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบห้า จาก คะแนนโหวต สองหมื่น เสียง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โหวตให้บาร์ซ่าซื้อทั้งสองคนมาร่วมทีมนะครับ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โหวตให้ซื้อเลาตาโร่แค่คนเดียวและ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โหวตให้ซื้อเนย์มาร์แค่คนเดียว อันนี้คือผลโหวตที่สปอร์ตเขาสอบถามความคิดเห็นของแฟนๆบาร์เซโลนา นะครับ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปแล้วผมเข้าใจนะครับและผมก็ ค่อนข้างสงสารกรีซมันน์ถ้าเกิดว่าเขาจะถูกพิจารณาแน่เป็นส่วนหนึ่งในดีลของเนย์มาร์จริงๆเพราะผลงานเขาก็ไม่ได้แย่อย่างที่ผมบอกไปแล้ว สิบสี่ ประตู สี่ แอสซิสต์เป็นดาวยิงอันดับ สาม ของบาร์ซ่ารองจากเมสซี่และหลุยส์ซัวเรสนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามองถึงเรื่องเหตุผลด้านฟุตบอลซึ่งผมเคยพูดไปแล้วถ้าเราอยากจะก้าวไปข้างหน้าต่อ ถ้าให้เปรียบเทียบเลยว่า เชื่อว่าใครจะมี Impact ต่อทีมมากกว่ากันระหว่างเนย์มาร์กับกรีซมันน์ผมก็ยังเชื่อว่า เป็นเนย์มาร์นะครับที่จะสร้างความแตกต่างให้ทีมได้มากกว่า นะซึ่งก็ ติดตามดูกันต่อนะครับเข้าใจทั้งฝ่ายที่ เสียดายกรีซมันน์และก็เข้าใจทั้งฝ่ายที่อยากจะได้เนย์มาร์กลับมาร่วมทีมเราอาจจะต้องใช้วิธีนี้คือถ้ามันไม่มีผลกระทบเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า เข้ามาเอี่ยวเนี่ย ผมมั่นใจว่าบาร์ซ่าสามารถขายคูตินโญ่คนเดียวแล้วบวกเงินเพิ่มเข้าไปเพื่อซื้อทั้งเนย์มาร์และเลาตาโร่มาร่วมทีมได้แต่พอมันมีโควิดเข้ามาเนี่ย สถานการณ์ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับแผนกงแผนการในการเสริมทัพของบาร์ซ่าเปลี่ยนแปลงไปหมด นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเป็นอีกหนึ่งทาง ทางออกนะครับที่เราอาจจะได้เห็น ในซัมเมอร์นี้นะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้ตูโต้สปอร์ตครับเขาออกมาเปิดเผยเรื่องของ detail รายละเอียดเกี่ยวกับสัญญาที่บาร์เซโลนาเตรียมจะยื่นให้กับเลาตาโร่มาร์ติเนสนะครับ ตูโต้บอกว่าข้อเสนอของบาร์ซ่าเนี่ยเป็นการเซ็นสัญญากับเลาตาโร่ห้าปีนะครับสัญญาห้าปีแล้วก็มี option ขยายเพิ่มได้อีกสองปี เรื่องค่าเหนื่อยนะบาร์ซ่าพร้อมยื่นให้เจ็ดล้านยูโรต่อปีนะครับต่อปีนะเจ็ดล้านยูโรต่อปีอ่ะเอาลองมาหารคิดเป็นสัปดาห์ นะครับว่าสัปดาห์หนึ่งตกเท่าไหร่เจ็ดล้านยูโรหารห้าสิบสองตกสัปดาห์ละ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันหกร้อย ยูโรก็ไม่เยอะนะครับปัจจุบันนี้เลาตาโร่รับอยู่กับอินเตอร์มิลานสองล้านยูโรต่อปีหารห้าสิบสอง ปัจจุบันเลาตาโร่ได้อยู่สัปดาห์ละ สามหมื่นแปดพัน ยูโร การจะย้ายไปบาร์ซ่าจะทำให้เขาได้ค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นอีกสามเท่าตัว นะครับแล้วก็ตูโต้บอกว่าอินเตอร์มิลานเนี่ยกำลังพยายามขยายสัญญาฉบับใหม่กับเลาตาโร่นะครับโดยพร้อมจะยื่นค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นให้หนึ่งเท่าตัวจากสองล้านยูโรต่อปีเป็นสี่ล้านยูโรต่อปีนะซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยหลุยส์มิเกลซานครับให้ข้อมูลเพิ่มเติมเอาไว้ นะเกี่ยวกับในดีลของเลาตาโร่มาร์ติเนสบอกว่า บาร์เซโลนาเนี่ย ได้แจ้งกับเลาตาโร่ไปแล้วเนี่ยครับ ย่อหน้านี้ The club have told Lautaro he would come as a starter นะครับ สโมสรได้บอกกับเลาตาโร่ไปแล้วว่าเขาจะเข้ามาเพื่อเป็น starter เข้ามาเพื่อเป็นตัวจริงและ นะอาจจะได้เป็นตัวเลือกก่อนหลุยส์ซัวเรส ด้วยซ้ำไป นะครับตรงจุดนี้เนี่ยมันทำให้ตัวนักเตะเชื่อมั่นว่าเขามาเล่นกับบาร์ซ่าเนี่ยเขาจะไม่โดน drop เป็นตัวสำรองนะเขาจะได้สตาร์ทเป็นตัวจริงแล้วผมเชื่อว่าหลุยส์ซัวเรสจะจะต้องเข้าใจตรงจุดนี้จะต้องเข้าใจตรงบทบาทนี้นะครับว่าเขา ก็ต้องหลีกทางให้กับรุ่นน้อง นะตรงจุดนี้การที่บาร์ซ่าบอกเลาตาโร่แบบนั้นเนี่ยทำให้ตัวนักเตะค่อนข้างเชื่อมั่น กับบาร์ซ่าแล้วตอนนี้นะครับสื่อหลายๆสำนักทั้งสื่ออิตาลีแล้วก็สื่อสเปนบอกว่าเลาตาโร่ค่อนข้าง ค่อนข้างอยากจะย้ายมาบาร์ซ่าแล้ว นะครับก็เหลือแค่ขั้นตอนในการเจรจากันระหว่างสองสโมสรบาร์ซ่ากับอินเตอร์มิลาน นะครับอ่ะก็เดี๋ยวติดตามดูกันถ้ามีอัปเดตเราก็จะได้เจอกันในทุกๆวันแบบนี้นะครับไม่ต้องห่วงผมจะเก็บข่าวสารมา นำเสนอให้แบบไม่พลาดเลย นะครับมาดูคนนี้กันต่อมาร์ตินเบรธเวทนะครับมาอยู่กับบาร์ซ่าได้แป๊บเดียวถ้าไม่เจอ COVID19 เนี่ยน่าจะได้พิสูจน์ตัวเองมากกว่านี้นะครับแต่พอเป็นแบบนั้นเนี่ย บาร์ซ่าก็ไม่ปิดโอกาสที่จะปล่อยตัวออกจากทีมนะโดยล่าสุดครับสปอร์ตรายงานบอกว่า เวสต์แฮมยูไนเต็ดให้ความสนใจนะครับอยากจะดึงตัวไปร่วมทีมแล้วก็บาร์ซ่าพร้อมจะขายถ้าเกิดได้ค่าตัวเท่ากับค่าฉีกสัญญาที่ไปดึงมาจากเลกาเนสก็คือสิบแปดล้านยูโรตอนนี้เวสต์แฮมเป็นทีมเต็ง นะที่จะคว้าเบรธเวทไปร่วมทีม นะครับ อีกหนึ่งข่าวมุนโดเดปอร์ติโบครับบอกว่าโจนาธานเดวิดโอ้โห นะหลายคนอาจจะไม่คุ้นชื่อแต่ถ้าใครที่เป็นแบบเซียนฟีฟ่าหรือว่าเซียนฟุตบอลเมเนเจอร์ น่าจะได้เห็นชื่อของไอ้เจ้าหนูคนนี้มาสักระยะหนึ่งแล้ว นะครับโจนาธานเดวิดเป็นนักเตะของเกนต์ครับในลีกเบลเยียมเป็นดาวซันโวของสโมสรตำแหน่งคือมิดฟิลด์ตัวรุกครับ attacking midfield นะผลงานในฤดูกาลนี้นะครับ สี่สิบ นัดรวมทุกรายการยิง ยี่สิบสาม ประตูกับ สิบ แอสซิสต์ นี่มิดฟิลด์ตัวรุกจริงไหมเนี่ยหรือมันเป็นศูนย์หน้าเนี่ย <laughs> ยิงประตูเยอะมากนะครับในลีกเนี่ยยิงไป สิบแปด ลูกกับ แปด แอสซิสต์ นะจาก ยี่สิบเจ็ด นัด ยิงในยูโรป้า สาม ลูก อ่ะยิงในยูโรป้า ห้า ลูกนะครับนับรวมรอบคัดเลือกรอบ qualify ด้วย นะมุนโดบอกว่านักเตะเนี่ยอยากจะย้ายมาอยู่กับบาร์เซโลนานะครับทางเอเย่นเนี่ยมีการเสนอ เสนอให้บาร์ซ่าพิจารณา นะโจนาธานเกนนะครับเขาบอกว่ามี ความคล้ายคลึงกับโรนัลดินโญ่ นะบอกว่ามีสไตล์คล้ายคลึงกับโรนัลดินโญ่นะครับมิดฟิลด์ตัวรุกที่สามารถเล่นเป็นศูนย์หน้าก็ได้ นะนอกเหนือจากบาร์ซ่าเนี่ยมี พี เอส วี ไอโอเฟนนะครับบาเยิร์นมิวนิกอาร์เซนอลที่ให้ความสนใจนักเตะอยู่เช่นเดียวกัน นะก็ เดี๋ยวต้องรอดูว่าบาร์ซ่าสนใจหรือเปล่านะผมก็เพิ่งเคยเห็นข่าวนี้แหละโจนาธานเดวิสนะครับอายุ ยี่สิบ ปีเองนะเป็นสัญชาติ แคนาเดียนหรือว่าแคนาดานะครับส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร นะลองไปหาฟอร์มดูนะครับผมเปิดให้ดูไม่ได้นะเขาบอกว่าเป็นแบบ คล้ายเป็นแบบบอล entertain คล้ายๆกับโรนัลดินโญ่เลยถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยน่าสนใจนะเพราะว่าบาร์ซ่าก็ขาดแบบตัวปั้นเกมที่ยิงประตูได้อยู่ณเวลานี้ทุกอย่างมันไปแบบแบกที่เลโอเนลเมสซี่แค่คนเดียว นะครับอ่ะนี่ก็คือข่าวทั้งหมดที่เอามาฝากในวันนี้ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเข้ามาหน่อยถ้าเกิดว่าปล่อย บาร์ซ่าปล่อยกรีซมันน์จริงๆแต่ได้ทั้งเลาตาโร่มาร์ติเนสและเนย์มาร์มาเสริมขุมกำลังของสโมสรเนี่ยเห็นด้วยหรือเปล่า นะครับถ้าต้องปล่อยกรีซมันน์แล้วได้สองคนกลับคืนมานะครับอ่าโอเคก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe Channel ขวัญลามาเซียด้วยแล้วก็ฝากกดแชร์คลิปวิดีโอตัวนี้ด้วยนะครับ ใครที่เป็นแฟนบาร์ซ่าก็แนะนำเพื่อนๆส่งต่อให้เพื่อนๆที่เป็นแฟนบาร์ซ่าหรือเอาไปแปะในกลุ่มไปแชร์ในกลุ่มนะจะได้รับทราบข่าวสารที่ถูกต้องของสโมสรนะครับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ